บริษัท SME Thai Software ได้มองเห็นถึงปัญหาในการทำงานที่ไม่มีเทคโนโลยีหรือตัวช่วยในการทำงาน เราจึงพัฒนาโปรแกรมที่สามารถช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันบริษัท SME Thai Software เรามี สาม แพลตฟอร์ม หนึ่ง โปรแกรมบุคคล .com ที่พัฒนามาเพื่อช่วยเรื่องบริหารงานของฝ่ายบุคคล ทั้งในเรื่องการคำนวณเงินเดือนที่แม่นยำ การจัดการข้อมูลสร้างองค์กร และรายงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายงานประกันสังคม และภงดหนึ่งนอกจากนี้เรามีแอปพลิเคชันมือถือรองรับการทำงานที่สะดวกต่อผู้ใช้งานทุกคน เว็บงานไทย .net เป็นเว็บไซต์ที่พัฒนามาเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างบริษัทหรือองค์กรต่างๆ ที่ต้องการสรรหาบุคลากร และผู้หางานที่ต้องการฝากประวัติการทำงานสร้างโปรไฟล์ส่วนตัว เพื่อให้ได้บุคลากรหรือได้งานตรงตามความต้องการ โปรแกรมนายช่าง .net เราพัฒนามาเพื่อช่วยจัดการงานซ่อมบำรุงภายในองค์กร ครอบคลุมตั้งแต่งานแจ้งซ่อม งานวางแผนซ่อมบำรุง การแสดงผลรายงาน การจัดการงบประมาณซ่อมบำรุง ให้งานซ่อมบำรุงมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจได้มากขึ้น ในอนาคตข้างหน้าเราจะมีออกมาอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน คือแอปพลิเคชันหาช่างหางาน เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานที่ต้องการหาช่างที่อยู่บริเวณใกล้เคียง และเพิ่มโอกาสสำหรับให้ช่างมาลงประกาศหางานผ่านแอปพลิเคชันของเรา